ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ ที่แล้วก็ผมจะไม่ขอพูดอีกแล้วนะครับ ที่ผ่านก็ผ่านไปเลย คือไม่ขอเท้าความแล้วว่า มันถูกหรือไม่ถูกนะครับ ผมก็จะเดินหน้าต่อไปเลย ก็คือเรารู้อยู่ว่า นะ คือซื้อ 401 402 412 แต่มันออก 422 ก็ไม่เป็นไรครับช่างมัน เราก็จะเดินหน้าต่อนะครับสำหรับคลิปแรกนี้ก็เป็นถือว่าเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยสี่สูตร หลักร้อยสี่สูตรนะครับ หลักร้อยสี่สูตร เลขที่ดับ บนทุกหลักก็คือ 3 นะครับวันนี้ เลขที่ดับบนทุกหลักคือ 3ดังนั้นเมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วสรุปว่าเลขหลักร้อยวันนี้คือจะเหลืออยู่ 2 ตัวคือ 4 กับ 9 นะครับ เหลือ 4 กับ 9 ก็ขอให้ท่าน ค่อยๆจับนะครับ เดี๋ยวจะลงหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยต่อ ไปเรื่อยๆ ก็จะเหลือร้อยที่เหลือเด่นอยู่คือ 4 นะครับ แล้วก็เหลือ 9 ลองดูนะครับว่าใน 4 สูตรเนี้ยเขาเดินมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 40 งวด 30 ถึง 40 งวด ก็ขอให้ทุกท่าน ลองใช้ จับกับเลขที่ตัวเองมีอยู่นะครับ พินิจพิจารณาก่อนลงทุน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ